ครับ สวัสดีตอนเที่ยงครับผม โคโซแชนแนลครับ ระออคุณนะก็ได้ เฮ็ดกับข้าวเที่ยงก่อน เมนูครับ เมนูแปลก หน่อกล้วยให้เป็นกับข้าวครับมันนี่ครับ มีมือกล้องเลย เดี๋ยวเฮ็ดเองเนี่ยครับ เดี๋ยวผมสิจัดการเด้อ เอาแกะเปลือก เอาเฉพาะเปลือกข้างในมันน่ะ มันจะอ่อน ข้างนอกมันสิแข็ง มันสิเหนียวโพด ครับ ครับ ผมก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แน่เด้อครับผม เป็นพระคุณอย่างมากครับผมครับ ขอบคุณมากครับผม ฮ้อน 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 ฮ้อนครับ สุดยอดเลย เต้าลึ เต้าลึ ร้อนจริงๆ ร้อนจริงๆ เอาเปลือกนอกก่อน เปลือกข้างในมันอ่อน มันจะกินง่าย เห็นบ่ครับ เห็นบ่ เห็นเนาะ โอเค ไป อันนี้เป็นอาหารของพ่อโซ่ครับ อาหารกินข้าวก็ได้ กินเล่นก็ได้ ก็เมี่ยงกาบเรียด สาโซเมี่ยงกาบเรียด ว่าสิให้เอฟซีเบิ่งไลน์มื้อนี้ครับ แต่บ่มีเวลา อันนี้ก็เลยถือโอกาสมาเฮ็ดให้เบิ่งเลย ข้างในเนาะ เดี๋ยวสิเบิ่ง เบิ่งให้แซ่บปานใด ว่าผมอยู่กรุงเทพฯหลายปีก็บ่ค่อยมีใครกินนะครับ เขาบ่ฮู้หรือว่าเขาบ่กิน จักกัน เอา ตอนนี้แกนกลางมันก็กินเขา เอานะ เอาสองชั้นเนาะ ชั้นในครับ ชั้นในมันจะบ่เหนียวครับ เนี่ย ออก แล้วก็เอาฝานเปลือกนอกออก เพราะเปลือกนอกมันเป็นใย เป็นใยมันสิเหนียว เดี๋ยวเนี่ย เอาเฮ็ดได้แล้ว เนี่ย จัดไปเลย แล้วครับ สิแซ่บบ่แซ่บ ถ้าเบิ่งมัน ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่ง สักครู่ สักครู่ก็มีครับ ส้มก็มีเป็นมะขามเปียก แต่สูตรเด็ดอีหลีคือเอาส้มมดแดงครับ ส้มมดแดงสิเด็ดกว่า แต่บ้านก็เลยหามดแดงบ่ได้ เดี๋ยวมาว่างสิตำใส่มดแดงให้เบิ่งครับ พริก เด้อ พริกแห้งมันจังคัก พริกแห้ง อ่ะ กระเทียมจักหน่อยนะวะ อันนี้มาเกี่ยวข้าวในบ้านครับมันนี่ ตำพริก ปกติคนทางบ้านครับ ถ้าเฮ็ดไร่นาแล้วก็นั่งคุยกัน คุยกันแล้วก็หาเมี่ยงหาส้มตำมากินกัน นี่ต ตำกาบกล้วยก็เป็น เมนูหนึ่งครับผมที่ นิยมมากินกันเวลาว่างๆ อ้ายน้อง เดี๋ยวมื้อนี้ก็จัดให้เบิ่งว่า เป็นเมนูหรือบ่ ผมครับตำเรียบร้อยแล้ว ครับเอาเด้อครับเด้อ นี่กาบกล้วยอ่อนที่เฮา ซอยมาเมื่อกี้เนี่ย เอา มะนาวก่อน ฮึบครับ แอบเลย น้ำมาก่อน ยันเผ็ดเขาเผ็ดแห้ง คือรสเผ็ดเกินไป ครับ เสร็จแล้วก็ตำมันเรื่อยๆก่อนจึง นี่ก็ว่ากินใส่ที่กินเป็นอาหารเที่ยงครับมื้อนี้ ทางใดบ่เคยกินก็เบิ่งเอาเด้อ เบิ่งเอา แม่นบ่น้อ คนโสดแนวนี่เฮ็ดตั๋วอันน้อว่าก็ครับ บ่ได้ตั๋วครับ บ่ได้ตั๋ว เดี๋ยวผมเฮ็ดแล้วผมสิเอาข้าวเหนียวจ้ำให้เบิ่ง โอเคครับ มักแหลกหลายก็ตำหลาย ครับ นี่ขาดบ่ได้โอมามิ โอ้ ขาดโอมามินี่บ่ได้ครับชีวิตนี้ ถ้าบ่มีโอมามินี่บ่ต้องกินก็ได้ ผมบ่ให้กินก็ได้ ใส่หลายแซ่บหลาย อันนี้ ฟิชซอส น้ำปลา ก็ปลาร้า ปลาร้าขวดมันก็แซ่บ ก็มันขาด บ่มีตอน บ่มีตอน มีตอนจักหน่อยมันจังสีกตอนปลาแดกได้ ครับ บอกไปหาก่อน เดี๋ยวไปหาตอนปลาแดกก่อน โอ้โหย ตอน ครับ ตอนปลาแดกก่อน กินข้าวเหนียว ครับ คนอีสานถ้าบ่มีปลาร้าประจำเฮือนก็บ่แม่นคนอีสานครับผม เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตแล้วปลาร้า ครับผมเนี่ย เฮ้ย กินของบ่จัก เดี๋ยว โอ้ย จะเฮ็ดให้คักกะเดี๋ยวครับ คลิปหน้าเฮ็ดคัก นี่ก็เบิ่งชั่วคราวก่อนเนาะ ได้ ครับ เป็น ครับ โอเค ครับ เชฟบ่ เชฟบ่ เชฟไหม เชฟไหม ครับ มีกล้องครับ เดี๋ยว ลืม สมครับเปียกโอ้สมบบ่แซ่บ <laughs> ยายก็บอกเจ้าเนาะ เอ้ยเบิ่งชื่อยายเลยเว้ย เออพร้อมบ่แซ่บ หาไปยังยังบ่ได้ตักออกจากครก ครับ สมพอว่ามันจังคือบ่แซ่บว่ะมุ้ยส้มโอเคสวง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  เออท้าย FC เพิ่นว่า เฮา ให้ผ่าตำ หนอกล้วยครับนี่
อ่ะ
ตั้งเอาสิเนี่ยนะ
ก็เศรษฐกิจเลยก็เบิ่ง
ครับ ครับเดี๋ยวคำแรก ฮ้อนเผ็ดแซ่บ ไป สอนใหญ่โพด เอาเด้อ กาบอได้เตรียมพร้อมไปเลยมื้อนี้มาเกี่ยวข้าว บ่ได้ว่าสิมา อัปโหลด <laughs> กะพร้อมยังนี่แหละ อ๋อ เมื่อกี้นี่บ่ได้ใส่มะขามเปียก เนี่ยเด้อส้มนี่ถ้า สูตรเด็ดอีหลีมันต้องใส่ มดแดง หาคุย เขา เอาจมูกเลยวะ
ลองเงี้ยฮะ
ใส่กุ้งไปเลย เที่ยงกับเอฟซีละหิวข้าวเฮ้ยเดี๋ยวผม ขออนุญาตขอก่อนเด้อ เดี๋ยวกินโชว์สองคำ เดี๋ยวมือกล้องกินน้ำ กุ้งสดๆ โรยหน้าครับบนหน้าเครดิต ครับผมโอ้ย ฮะ ขอโทษขออภัยด้วยครับเฮ็ดให้ น้ำลายแตก มาแล้วมาแล้วความอร่อย
อืมอืมอืม อืม อะไรแซ่บๆนะ
นะ
มาเนาะ
เดี๋ยวเนี่ย
ฮะ
สองคำอีกคำหนึ่ง
อืม
บุ้ยยังบอกครับนอกจากคำว่า มันบรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกครับรสชาติ กุ้งสดซ้ำกาบกล้วย ครับคำสอง โชว์ใครสองคำผมเด้อ ครับรอคุณนะก็ได้ครับผมครับสวัสดีครับผม